มาพี่น้อง มาดำนา ดำนา น้ำก็หลาย กล้าก็งาม มา มาเฮ็ดซอยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันจ้า ดำนาแล้วก็เหลียวเห็นแต่น้ำขาวเอิดเติดอยู่ น้ำมันหลาย ผู้ใดสนใจมาเด้อ ดำนา พญาพุทธ มาเล่นน้ำนำกัน เล่นน้ำซอยกัน น้ำเห็นบ่ น้ำจูท้องอะโลด เออ มีสาวงา สาวเพ็ญ สาวล้าน สาวโยด สาวเข็ม โทษเด้อยาย เออ ยายเข็ม เป็นหัวหน้าทีมพาลูกพาหลานมาเฮ็ด คุณยาย คุณยายกำลังดีแข็งแรง เก่ง เก่งจังเลย เก่งทุกคน เก่งทุกคน เบิ่งน้ำเนี่ยพี่น้อง ปานฟ้าอรวด ผู้ล่ะ ผู้ใดอึดน้ำ บ่มีน้ำก็มาเป่งเอาเด้อเพีย หลาย น้ำแม่ยายหวานหลายคักหลายแน่ บ้านแพงบ่มีก็มาเป่งเอา ลากออกมาเด้อ เอาเจ้าลากออกมาเด้อ ตุข่อยดำฮอดแล้วเพีย ลากออกมาเพีย เออ เบิ่งแน่ ทะเลหลวงกว้างใหญ่ สิได้กล้าใส่มาใส่เขาอย่างนั้น กล้ากะย่างน้ำก็บ่ถึง น้ำก็จะว่าเพียงหัวเข่ากกขา น้ำได้มาหลายกระดอกกระเดี้ย มา มาซอยกันพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกัน จักสามมื้อพุ้นหลังค่อยสิฮ้อม จ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี่แหละจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิป